ต่อไปเรามาดูข้อที่หกลูก ข้อที่หกจะเกี่ยวกับเรื่องสมดุลเคมีเนาะ นี่มีคำว่าภาวะสมดุลตรงนี้ นะโอเค สำหรับข้อนี้นะเด็กๆดู เขาบอกว่าพิจารณาปฏิกิริยาการสลายตัวของแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ แล้วเขาก็กำหนดค่าคงที่สมดุลมาให้ เขาบอกว่าถ้าบรรจุแก๊ส ไนโตรเจนมอนอกไซด์ ศูนย์จุดสอง โมลในภาชนะ สอง ดี เอ็ม กำลังสาม ที่สภาวะสมดุล เขาบอกว่าจะมีความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนเท่าใดในหน่วยโมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสาม อ่ะ ถ้าเป็นความรู้เรื่องสมดุลเคมีเนาะ เด็กๆต้อง ทำการเขียนสมการเคมีพร้อมดุลให้ถูกต้อง เขียนสถานะด้วยยิ่งดีเนาะ อ่ะ ทีนี้ ถ้าเด็กๆเขียนสมการที่ถูกต้องเด็กๆจะได้แบบนี้ ทำไมต้องเขียนสมการเคมีให้ถูกต้อง พร้อมระบุสถานะด้วย เพราะในการคำนวณค่าคงที่สมดุล มันจะมีสารในบางสถานะที่เราไม่นำมาคำนวณค่า K ก็คือของแข็งกับของเหลว แต่ข้อนี้เป็นแก๊สทั้งหมดเลย ดังนั้นจะเอาไปคำนวณค่าคงที่สมดุลทั้งหมด โอเคนะ จากนั้นคอนเซปต์ต่อมาก็คือเด็กๆต้องตั้งรอ ป ส รอปสคืออะไร รอคือเริ่มต้น ปคือเปลี่ยนแปลง สคือสมดุล โอเค ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์ให้ สิ่งที่โจทย์ให้ โจทย์เขาให้ความเข้มข้นตอนเริ่มต้นของ เอ็น โอ มา เอ็น โอ มาเนาะ ดังนั้นถ้าเด็กๆจะหาความเข้มข้นของ เอ็น โอ เด็กๆก็เอา ศูนย์จุดสอง โมล หารด้วย สอง ดี เอ็ม กำลังสาม เอา สอง โมล หารด้วย สอง ดี เอ็ม กำลังสาม เด็กๆจะได้ความเข้มข้นเนาะ ความเข้มข้นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ หรือโมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสาม คุณครูขออนุญาตใช้เป็นตัวแปร ตัวย่อแบบนี้ โมลาร์เนาะ ทีนี้ตอนเริ่มต้นผลิตภัณฑ์มีความเข้มข้นยังลูก ให้เป็น ศูนย์ ทีนี้ข้อควรระวังก็คือ ข้อควรระวังก็คือ ในขั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะ ในขั้นการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของสารเพื่อเข้าสู่สภาวะสมดุลเนี่ย ถ้าเป็นสารตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงคือมันต้องลดลงถูกไหม คุณครูใช้เครื่องหมายเป็นลบ มันลดลง ส่วนผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวตรงนี้ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้น คุณครูจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบวก อ่า ทีนี้ ข้อนี้เขาให้ข้อมูลมาแค่นี้เลย แล้วสิ่งที่เขาอยากรู้คือเขาอยากรู้ตรงไหน เขาอยากรู้ความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนที่สภาวะสมดุล ก็คือตรงที่คุณครูเน้นสีเขียวตรงนี้ เด็กๆต้องหาอีก้อนสีเขียวนี้ให้ได้ว่ามีความเข้มข้นเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ถ้าโจทย์ให้มาแค่นี้ถูกไหมลูก เด็กๆต้องทำการสมมุติว่าสารแต่ละตัวมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเข้าสู่สภาวะสมดุล มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบนี้ให้เด็กๆสมมุติเลย ความจริงตรงนี้ เด็กๆให้มัน ลดลง x โมลาร์ก็ได้ โอเคไหม แต่ถ้าเด็กๆให้ตรงนี้มันลดลง x โมลาร์ ฝั่งตรงนี้มันจะมีการเพิ่มขึ้น โดยอัตราส่วน จำนวนโมล มันจะมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ โดยอัตราการเปลี่ยนแปลงเป็น สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าเด็กๆให้ตรงนี้หาย x หายไป x ถูกไหม ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้า x โอเคไหม แล้วก็ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้า x โมลาร์ เด็กๆงงไหม ถ้าเด็กๆงงอันนี้เนาะ เด็กๆไม่อยากให้มันเป็น ศูนย์จุดห้า แบบนี้ เด็กๆลบใหม่ลูก เด็กๆสมมุติให้ตรงนี้หายไป สอง x โมลาร์ก็ได้เนาะ ทีนี้ถ้าเด็กๆให้ตรงนี้หายไป สอง x ตรงนี้มันคือ สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ถูกไหมลูก โอเคนะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ต้องเป็น สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าตรงนี้มันหายไป สอง x ให้เด็กๆเขียนตรงนี้ว่ามันเกิดขึ้น x พอ x เดียวพอ เด็กๆทันไหมลูก ดังนั้นพอเข้าสู่สมดุล สารตั้งต้นจะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สอง x โมลาร์ ตรงนี้เกิดขึ้น x โมลาร์ แล้วตรงนี้ก็ x โมลาร์ เราต้องหา x ให้ได้ว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะ โดยข้อมูลที่บรรทัดสมดุลตรงนี้ สำคัญมาก เราจะไปคำนวณค่า k ลูก ค่า k ถ้าจะคำนวณค่า k เด็กๆคำนวณได้ยังไง ให้เด็กๆเอาความเข้มข้นของ ผลิตภัณฑ์ คูณกันลูก โอเคเนาะ แล้วก็ ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น แต่ข้อระวังคือถ้ามันมีเลข สัมประสิทธิ์ตรงนี้ เด็กๆอย่าลืมยกกำลังด้วยเนาะ ดังนั้นความเข้มข้นของ เอ็น โอ ตรงนี้ลูก ให้เด็กๆยกกำลังด้วย สอง โอเคนะ อ่ะ จากนั้นลูกเด็กๆแทนเลย แทนค่า k ลูก ค่า k เท่ากับ สี่คูณสิบ กำลังลบสี่ ความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนเราแทนเป็น x ความเข้มข้นของแก๊สออกซิเจนแทนเป็น x ส่วนตรงนี้แทนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สอง x ทั้งหมดยกกำลัง สอง จากนั้นลูก จากนั้นลูก แก้สมการลูก แก้สมการ อ่า โอเค เด็กๆจะได้ว่า สี่คูณสิบกำลังลบสี่ คูณกับก้อนนี้คุณครูจะย้ายขึ้นไปคูณทางด้านซ้ายมือเนาะ มันจะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง ทางขวามือ x คูณ x ใช่ไหม คุณครูทำเป็น x กำลังสอง โอเคนะ ต่อไป ต่อไปบรรทัดต่อไป ถ้าเราดูดีๆนะ ตรงนี้มันคือ สองกำลังสอง ถูกไหม อีนี่ก็มองให้เป็น สิบ ยกกำลังลบสอง ที่มันยกกำลังสองอยู่ได้เนาะ ดังนั้นคุณครูจะถอด square root ทั้งสองข้าง ถอด square root ทั้งสองข้างเนาะ พจน์นี้จะเหลือแค่ สอง คูณ สิบ กำลังลบสอง ตรงนี้มันยกกำลังสองอยู่ใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่นี้ ทางขวามือก็จะเหลือแค่ x ลูก อ่า เด็กๆดูนะ ตรงนี้ความจริงคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถูกไหม คุณครูจะเอาพจน์นี้ กระจายเข้าไป เอาเข้าไปคูณเนาะ ดังนั้นมันจะได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ x เท่ากับ x ดังนั้นมันจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เท่ากับ x บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ x โอเค ดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง จะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ x เด็กๆตามทันไหม ถ้าจะหา x ก็ย้าย ย้าย ย้าย อันนี้ไปหาร มันจะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์สี่ ดังนั้นจะได้ x เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบ กำลังลบสาม อ่ะ เด็กๆไปดูคำตอบ มีคำตอบไหม หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบ กำลังลบสาม คำตอบคือข้อที่สองลูก อ่ะ อันนี้คือค่าคงที่สมดุล ประมาณนี้ ประมาณนี้